คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า สี่ ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็อยู่กับเกม Cookie Run Kingdom กันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับเกม Cookie Run Kingdom นะครับ ต้องบอกว่าคลิปเนี่ยหายไปนานมากนะเพื่อนๆสำหรับที่ผมกลับมาในวันนี้นะครับ เพราะว่านี่เลยครับ ตอนนี้นะครับมันเป็นวันสุดท้ายแล้วเพื่อนๆเหลือเวลาเพียง เก้าชั่วโมงสิบนาทีเท่านั้นนะ กับตัวละครในตำนานนะครับ ผลึกแห่งคลื่นคุกกี้นางฟ้าทะเลนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเปิดคลื่นที่ผมเก็บรวบรวมมาทั้งหมดนะสำหรับคนที่เป็นสายขยันนะครับ เพื่อนผมบอกมานะบอกว่ามันสามารถเก็บผลึกคลื่นตรงนี้เนี่ยได้ถึง สองหมื่นห้าพัน อันเลยนะ คือเพื่อนๆสามารถสุ่มแบบครบการันตีได้เลยครับ แต่ว่า <laughs> ผมเนี่ยต้องบอกว่าไม่ค่อยขยันนะ เลยเก็บมาได้อยู่แค่นี้ครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบ นะ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสุ่มทั้งหมดเลยนะครับ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบ นี่แหละ เดี๋ยวมาดูว่าผมจะได้น้องคุกกี้นางฟ้าทะเลสักตัวหรือเปล่านะครับ และในวันพรุ่งนี้ครับเพื่อนๆ นี่ครับ สุ่มกาชาพิเศษนะครับมันก็จะหมดเวลาแล้วนะ นั่นหมายความว่า patch ใหญ่ patch ใหม่ของคุกกี้เนี่ยกำลังจะอัปเดตแล้วครับสำหรับ patch หน้านะครับ จะมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะ ตอนนี้เนี่ยทีมงานเขาก็มีปล่อยคลิปใหม่มาแล้วนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ดูเนี่ย ก็เดี๋ยวไปดูพร้อมกันเลยครับ
말도 안 돼. 쿠키들이 크게 다쳤나 봐. 도와줘야 해. 아, 기억이 안 나. 반짝이는 거 줄래?
쿠키런 Kingdom.
โอ้โห คลิปเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ ต้องบอกว่า ระบบใหม่ของ Cookie Run เนี่ยมันจะอัปเดตเข้ามาอีกแล้วนะ ก็รอบนี้นะครับรู้สึกว่าจะเป็นศึกผนึกกำลังหมู่เกาะ Tropical Season ทะเลลึกหนึ่งนะครับ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราต้องมารอดูอีกทีนะว่าคอนเทนต์มันประมาณไหนนะครับ ผมว่ามันน่าจะเป็นคอนเทนต์ตีบอสนี่แหละ แต่รอบนี้อาจจะไม่ได้ตีกับกิลด์หรือเปล่า อาจจะเป็นตีกับผู้เล่นทั่วไปหรือว่าเพื่อนที่อยู่ใน list เราอะไรแบบนี้หรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะ แต่ที่แน่ๆพรุ่งนี้รู้แน่นอนครับ เพราะว่ามันจะอัปเดตมาในวันพรุ่งนี้นะ ซึ่งตัวละครใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามานะครับ รู้สึกว่ามันจะมาสองตัวนะ มันจะเป็นคุกกี้น้องน้ำหมึกนะครับหนึ่งตัวกับอีกตัวหนึ่งเนี่ยเขาเพิ่งอัปเดตคลิปวันนี้นะ แต่ว่าคลิปเนี่ยผมไม่ได้เอามาลงให้ดูนะครับ เพราะว่าถ้าเอามาลงสองคลิปเนี่ยเดี๋ยวมันจะนานเกินไปนะ อีกตัวก็จะเป็นตัวนี้ครับ นี่นี่ไอคอนตรงนี้นะ น้องฉลามเชอร์เบตนะครับ ก็สำหรับ patch พรุ่งนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันพรุ่งนี้แล้วกัน เรากลับมาสู่เนื้อหาหลักของเรากันก่อนครับ เพราะว่าวันนี้ครับ เราจะต้องได้คุกกี้นางฟ้าทะเลอย่างน้อยหนึ่งตัวนะ เพื่อนผมเนี่ยได้ไปสองตัวแล้วครับ แต่ผมเนี่ยยังไม่ได้สักตัวเลยเพื่อนๆสำหรับอัตราออกของตู้นี้นะครับคุกกี้นางฟ้าทะเลแบบเป็นตัวเนี่ยโอกาสโคตรต่ำเพื่อนๆอยู่ที่ ศูนย์จุดสามศูนย์หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะโอเคถ้าน้องเขาจะมาหาเราเนี่ยจะเปิดแค่สิบทีน้องเขาก็มาหานะเพื่อนๆ ก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลุยเลยดีกว่า สาม สอง หนึ่ง ไปครับฮึบ โอเคไอ้ตู้แบบตู้พิเศษอันนี้เนี่ยรู้สึกว่ามันจะแบบ เกลือมากนะเพราะว่ามันจะมีแบบสีเขาเรียกว่าอะไรอะสีขาวล้วนด้วยนะครับ โอเคอันนี้ยังไม่เกลือมากนะมีเศษ epic สองเศษครับก็ต่อเลยครับสาม สอง หนึ่งไป โอเค โอ้โหตัวเดียวแบบนี้ไม่น่ารอดอะ โอ้โหนี่ครับแบบนี้แหละโคตรเกลือเพื่อนๆเดี๋ยวดู เฮ้ยโอเค เรียบร้อยครับ ได้อยู่นะอันนี้ผมได้เศษน้องมาสองเศษนะครับ นี่นะสำหรับเศษน้องเนี่ยที่เพื่อนๆเห็นผมเกือบตันอ่ะเพราะว่าผมไปซื้อจากคอนเทนต์ในเกมนะครับที่มันจะสามารถซื้อเศษน้องได้ทุกๆสองหรือสามวันนี่แหละจากคอนเทนต์ที่อัปเดตเข้ามาล่าสุดนะ ตอนนี้ผมก็ขาดอีกแค่เศษเดียวครับมาสาม สอง หนึ่งไปต่อ โอเค มาแล้วมาแล้ว เออมาหน่อยมาหน่อยนางฟ้าทะเลครับนางฟ้าทะเล ไม่เอาผีทะเลนะเอานางฟ้าทะเล โอเคครับตัวเดียวนะสาม สอง หนึ่งฮึบ ได้ไหมได้ไหม ตัวนี้คราวที่แล้วนี่หน้าแตกไปแล้วนะครับ ไอ้อะไรอะเศษคุกกี้ที่เป็นสีฟ้านะ <laughs> มันไม่ใช่นะเพื่อนๆมารอบนี้แหละผมว่าต้องมาแล้วครับ ได้ไหมได้ไหม น้องแพนเค้กนะครับยังไม่ใช่ โอเคคุกกี้รสอัลมอนด์นะครับ โอเคเออนี่นางฟ้ามาเป็นลางแล้วเพื่อนๆต่อไปนางฟ้าทะเลใช่ไหม เฮ้ย อื้อหือ โอ้โหซอสพริกมาเฉย เดี๋ยว <laughs> แล้วดูครับนางฟ้านี่ประกบหัวท้ายเลยนะ มาไปต่อครับสาม สอง หนึ่งไป เหลืออีกสิบสามครั้งครับเพื่อนๆ เอ้ย โอเคเดี๋ยว โอ้นึกว่าเกลือแล้วนะรอบนี้มาอันนี้แหละนางฟ้าทะเลแน่นอนกดไป อันนี้มันดูแบบ ดูมีออร่ามากกว่าปกติป่ะครับ <laughs> โอเคมินช็อกโก้นะยังไม่ตันครับ คุกกี้พ่อมด น้องเชอรี่ น้องเดวิล คุกกี้พ่อมด เออได้อัลมอนด์เยอะๆก็ดีนะครับอัลมอนด์ผมเนี่ยเป็นใช้เป็นทีมหลัก พี วี พี นะ โอเค sparkling ครับและ มาที โอ้โหไม่น่าใช่อ่ะโอเค dark choco ครับ dark choco ผมตันไปแล้วเพื่อนๆโอเคไม่เป็นไรครับมา เรายังเหลืออีกตั้งสิบสองทีนะสาม สอง หนึ่งไป โอเคสองสหายครับสองสหาย ได้ไหม อันนี้เกลือครับเกลือก็ skip เลยนะ ไปต่อครับฮึบ หนึ่งตัว ท่านแม่มด โอ้โหอันนี้คือแบบอันนี้โคตรเกลือดูดิมี common อันเดียวนะครับ มาสาม สอง หนึ่งแล้วไปครับ เพิ่งได้มาสองตัวเองนะ เรียบร้อยครับอีกครั้งหนึ่งนะ ก็เดี๋ยวรอบนี้เนี่ยเอ้ย เรียบร้อยได้เศษคุกกี้นางฟ้าทะเลอีกสามเศษครับเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยปลดเป็นตัวได้แล้วนะครับโอเคก็เหลืออีก เก้าพันห้าร้อย นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมาสุ่มแบบสลับแล้วกันหนึ่งร้อยแล้วก็ หนึ่งพัน นะครับสลับกัน ได้ไหมได้ไหม เฮ้ย เดี๋ยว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  อย่าบอกว่ามาแบบนี้นะ อย่าบอกว่ามาแบบนี้นะ เริ่ม เดี๋ยวครับเดี๋ยว ถ้าเกิดนางฟ้าทะเลนี่พีคมากนะ ใช่ไหมอ่ะอุ้ยไม่น่าใช่ โอเค คุกกี้มินช็อกโก้ครับโอ้โหตกใจหมดไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้อยู่ครับยังไม่ตันนะมาไปต่อครับสาม สอง หนึ่งฮึบ โอเคสองสหายครับสองเกลอสองเกลอ โอ้โหสองเกลอ ก็เกลือนะครับ เดี๋ยวได้อีกสามเศษครับ เดี๋ยวดูนะดูหน่อยนะเศษมันอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับเออได้เยอะอยู่นะสำหรับเศษไปต่อครับหนึ่ง หนึ่งทีนะหนึ่งทีอันนี้ เรากดสลับเรากดสลับ อย่าบอกว่าได้อีก โอเคอันนี้ก็ skip เลยแล้วกัน เนี่ยได้คุกกี้นางฟ้าเยอะนะเพื่อนๆผมว่ามันต้องได้สักตัวนะครับวันนี้ไป สองเกลออีกแล้ว โอเค โอเคขอบคุณมาก มาทีมาทีมาที หนึ่งตัวครับหนึ่งตัวไป กล้าหาญนะครับโอ้โหพระเอกของเรามาตัวแรกเลยอัศวินครับ ตื่นเต้นตื่นเต้นมาทีได้ไหมโอ้โหถ้าเกิดได้อีกตัวนี่อัพหนึ่งดาวได้เลยนะเพื่อนๆเขาบอกว่าตัวมันจะเป็นสีฟ้าครับ อืมไม่ใช่อ่ะอันเนี้ย โอเค <laughs> โอ้โหตัวนี้คุกกี้รสมะเดื่อครับ ยังหาที่ใช้ไม่ได้นะผมไม่เคยเห็นคนใช้เหมือนกันตัวนี้ แต่ไม่แน่นะครับอนาคตเนี่ยอาจจะมี meta สายแบบสายแทงนะน้องมะเดื่อเนี่ยอาจจะได้ใช้ครับไปต่อครับ โอเคสองเกลอนะ โอเค มาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้โหวันนี้ มือมันขึ้นครับสองตัว กดไป โอ้โหวันนี้มือขึ้นจริงอะแต่แบบ ขาดแค่ขอเป็นน้องทะเลนะครับน้องนางฟ้าทะเลนะทุกอย่างคือจบครับ โอเครถไลแลกก็มานะครับ โอเค sparking นะครับขาดเศษเดียวนี้อัพดาวเพิ่มได้เลยนะ นางฟ้าอีกแล้ว อัศวิน โอ้โหนางฟ้ามาบ่อยมากเพื่อนๆขาดแค่นางฟ้าทะเลนะนางฟ้าไม่เอาละจริงๆน้องบีทรูทนะครับ และ สีฟ้า เฮ้ยอันนี้แหละ เรียบร้อยครับคุกกี้นางฟ้าทะเลเกตโตเย้ เดี๋ยว โอ้โหบอกเลย ไม่คิดไม่ฝันนะว่าจะได้อย่าบอกนะว่ามาสองตัวซ้อน โอเคไม่ใช่ครับ โอเคอันนี้มาร์แลนนะ <laughs> ขนมไข่ใช่ไหมถ้าเป็นภาษาไทย โอเค เรียบร้อยครับถือว่าปิดจ็อบแล้วนะสำหรับอีเวนต์นี้นะผมเนี่ยไม่ต้องเติมเพิ่มเลยครับโอ้โหบอกเลยดีมากๆตอนแรกเนี่ยผมก็กำลังลังเลอยู่นะว่าจะเติมไม่ถึงการันตีดีหรือเปล่านะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยผมว่าผมจะไม่เติมแล้วเพราะว่าอะไรนะครับเพราะว่าหนึ่งผมได้มาแล้วนะหนึ่งตัวแล้วก็อย่างที่สองเนี่ยเศษของมันนะครับถ้าเราไม่รีบนะเราค่อยๆแลกจากคอนเทนต์ได้นะครับตัวนี้มันไม่เหมือนกับเพียววานิลานะเพราะว่าเพียววานิลาเนี่ยปัจจุบันเนี่ยต้องเปิดจากกาชาอย่างเดียวเท่านั้นนะครับไปต่อเลยครับ ตอนนี้นี่สบายใจแล้วนะ คือกดแบบไม่ต้องกังวลแล้วอะ โอ้โห ไม่ได้ก็ skip ไปครับ ไม่ฝืนนะ สลับบ้างหนึ่งที ได้ไหมได้ไหม โอเค อันนี้ไม่ได้ครับ มา โอเค เอ้ย เดี๋ยวสามตัวมันไม่ใช่นี่หว่า <laughs> ลืมลืม โอเค สามเกลอนี่มันเหมือนแบบการันตีว่าไม่ได้นะ ไอ้สามเกลอเนี่ย มา สี่ทีสุดท้าย ได้ไหมได้ไหม โห เดี๋ยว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  หลังจากน้องนางฟ้าทะเลออกมานี่ทำไมรู้สึกมันเกลือมากเลยครับ มา ได้ไหมอ่ะ ไม่ได้อีกแล้ว สามที่สุดท้ายกับอีกหนึ่งครั้งนะครับ มาทีมาที สโลหน่อย โอเค ไม่ได้ เออ แต่ว่าได้มาสามเศษนะครับ อันนี้ ไปต่อครับ โอ้โห สามเกลอ โอ้โห เดี๋ยวเพื่อนๆ ผมว่าดวงผมหมดแล้วล่ะ <laughs> หมดตั้งแต่ได้น้องนางฟ้าทะเลนะครับ ได้ไหม โอเค ไม่ได้นะ มา ครั้งสุดท้ายแล้วครับ ขออีกสักตัวนะ ได้โปรด สาม สอง หนึ่ง ไปครับ โอเค เรียบร้อยครับ <laughs> โอ้โห ตอนหลังนี่เกลือโคตรๆนะ ไม่ออกมาเลยอะ่ะ โอเคครับ ก็สำหรับคุกกี้แห่งตำนานน้องนางฟ้าทะเลก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยต้องบอกว่า โอ้โห เพื่อนๆ โคตรโคตรคุ้มนะ คือ ดูครับ นี่ตัวละครตัวใหม่นะครับ สวยงามแล้วก็เลื่อนระดับขั้นคุกกี้ได้หนึ่งขั้นด้วย เดี๋ยวผมเนี่ยจะได้ปั้นแล้วก็ไปลองใช้กับคนอื่นบ้างนะ หลังจากโดนน้องนางฟ้าทะเลยำมาซะนานนะครับ โอ้โห ยำจนแบบจะจบซีซั่นอยู่แล้วนะอันนี้ <laughs> โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ อยากจะช่วยเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ subscribe นะครับ หรือว่าช่วยแชร์ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ รวมไปถึงผู้สนับสนุน YouTube Membership ช่อง DaNe Channel ทุกคนด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเกม Cookie Run เนี่ยมันจะมีอัปเดตใหญ่นะ เดี๋ยวผมกลับมาจัดกาชาแน่นอนครับ นี่เพจของผมเนี่ยรออยู่แล้วนะ โอเคสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบายครับ
물론 당시 전 그 향원 흘러넘 당신은 운명을 믿나요?